ไว้ก่อนอ่าวางลงไว้ เมื่อกี้ทุบเมื่อกี้ไอ้ลูกโป่งไปแล้วทีนี้โยนบอล แต่เปียกมาแล้วนาทีนู้นนาทีอุ้มลูกโป่งน้ำมัน
โป่งแลนอุ้มแลนแต่ว่าต้องแลนไกลอ่ะ
อืมว่าแตก ร่องแล้วว่าแตก
มันแลนไกลโพดมัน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 หวง
อ้าวโยนบอล
บอลนี่
โยน
อันนี้กิจกรรม ค่ายลูกเสือสำรองและก็ลูกเสือสามัญนะครับโรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ จัดพร้อมกันเลยนะครับ นี่เป็นฐาน ผจญภัยภาคบ่ายนะครับ เป็นกำแพงรัก ตอนนี้กำลังรวมไม้พลองแล้วก็เตรียมตัว ที่จะ ทดสอบสมรรถภาพนะครับข้ามกำแพง ข้ามกำแพงรัก
รวมไม้พร้อมแล้วเข้าแถว เปลี่ยนตกน้ำตกน้ำตกน้ำแป๊บเดียว
เข้าแถวจะได้อธิบายถ้าอยากให้อธิบายก็จะได้อธิบาย
ใครมีเรื่องกันบอก
แข่งกันเดี๋ยวสิพลาดมาก
เอามาข่าม
เออถ้าข้ามไม่ได้ก็ไม่ต้องข้ามนะถ้าข้ามได้ก็ข้าม
ข้ามทีละสองคน เพื่อความปลอดภัยนะครับ คนไหนข้ามไม่ได้ก็ให้ลงมา ไปบนข้างบนแล้วก็ลงมานะดูสภาพ ตัวเองว่าไหวหรือเปล่านะครับ นี่เป็นลูกเสือ สำรองนะครับป หนึ่งถึงป สาม ก็ใช้ฐาน ผจญภัยเหมือนกับลูกเสือสามัญนะครับแต่ เราก็ ข้าม ทีละกลุ่มนะครับ เพื่อความปลอดภัย มีพี่ม สามพี่สตาฟนะครับดูแลช่วยผู้กำกับ คนไหนข้ามไม่ได้ก็ลงมาข้างเดิม นะก็สูงพอสมควร ต่อไปเรามาดูนะครับฐานผจญภัย ฐานนี้นะครับ ชื่อฐานอะไรครับภูมิกับ
กระโดดเชือกครับ
กระโดดเชือกข้าม ข้ามลำห้วยนะครับ ใช้ทักษะ การ โหน ของกล้ามเนื้อแขนนะครับกล้ามเนื้อขาในการเบี่ยงตัว แล้วก็ การ กะระยะนะครับให้ข้ามไปฝั่งตรงข้าม
ไปผู้ใดเรียนแล้วไป
อ่าบางคนก็แกล้งแกล้งลนน้ำอยากเล่นน้ำ เป็นไงครับท่านผู้กำกับวันนี้ กิจกรรมต่างๆราบรื่นดีไหมครับ
โอ้สุดยอดครับวันนี้ผู้กำกับจะโหนให้ดูครับแต่ว่าไม่ผ่านเลยครับวันนี้
เออ เออวันนี้ชุดผู้กำกับไม่พร้อมนะครับต้องเป็นชุดลำลอง
นี่เป็น ตาซานข้าม
อ่าทางข้ามมหาสมุทร
มหาสมุทรครับจะมีจระเข้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวให้ ลูกๆนะครับที่เข้าฐานตรงนี้ข้ามมาให้ได้ใครข้ามไม่ได้ก็จะเป็นเหยื่อของจระเข้นะครับ
เอ่อก็ก็คือตกน้ำเป็นเหยื่อนะครับ
ตกน้ำเป็นเหยื่อของจระเข้
เอ่อต้องต้องกะระยะให้ได้
กะระยะให้ได้
นี่ครับดูตัวอย่าง <laughs> ตัวอย่างกะไม่ได้
อ่านี่ครับกะระยะไม่ได้เพราะว่าเขาเขาหลอก
โอ้ อ๋อหลอกนะครับ
โดนหลอกครับโดนหลอก
เออ
บางคนก็ยอมจำนนง่ายๆ
เออบางบางคนก็แกล้งนะครับแกล้งล้มอยากเล่นน้ำ เออนะครับมาแล้วครับหลวงจีนครับหลวงจีน โอ้ จีนวัดวัดเซาหลิน นะครับ เออนะครับ <laughs> เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ตกไม่ตกก็ต้องเปียกไว้ก่อนฐานนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะครับไม่ใช่
ประสบการณ์จริงนะครับ
แอคโคจัดเต็ม
อ้อมไปทางโน้นลูกอ้อมไปทางโน้น
เราก็มาดูฐานผจญภัยฐานต่อไปเลยนะครับ เป็นฐาน ข้ามสะพาน สะพานเชือกสองเส้นนะครับ ตอนนี้ลูกเสือสำรองก็กำลัง เข้าแถวรอข้ามสะพาน นะเพราะว่ามี เพื่อนลูกเสือที่ยังข้ามไม่เสร็จนะครับ
ยินแบบนั้นตัวอะไร
มาแล้วก็ลง
สถานีครับมีผู้กำกับนะครับดูแลอย่างใกล้ชิด นะให้ความ เย็นสบายนะครับชุ่มฉ่ำกับเราลูกเสือนะครับ เย็นสบายนะครับ
เปิดได้ให้ ไปแล้วไปฐานนู้นเลยนั่น
อ่าเป็นกิจกรรม ลูกเสือนะครับก็กิจกรรมบังคับของโรงเรียนต่างๆนะครับ เป็นวิชาบังคับ ทุกคนต้องผ่านกิจกรรมเข้าค่าย แล้วก็การเรียนใน ทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่ลูกเสือ สำรองนะครับ ลูกเสือสามัญลูกเสือวิสามัญนะครับบางโรงเรียน ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมหรืออาชีวศึกษาก็จะมีลูกเสือวิสามัญ นะกิจกรรมลูกเสือนะครับอยู่คู่กับประเทศไทย มาตั้งแต่รัชกาลที่หกนะครับผู้ก่อตั้งลูกเสือไทย ฐานที่สามนะครับฐานนี้สะพานคอมมานโด แต่วันนี้ข้ามแล้วยัง ฮะ ไม่ข้ามหรือว่ารอคิว
รอคิว
รอคิว อ่านะครับคือบางคนก็ข้ามแล้วบางคนก็รอคิวนะครับข้ามข้ามได้ครั้งละสองคน อ่า นะครับเข้าแถวก็คือรอคิวนะครับที่เข้าแถวเนี่ย
ต่างคนต่างแกงกัน
ฐานนี้ต้อง ระมัดระวังตนเองนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะ มีเชือกสองเส้นนะครับถ้าแกล้งกัน หรือ ไม่ระมัดระวังนะครับก็อาจจะตกลงมาได้
ไม่เป็นหยังหรอก เด็กเสียตีนมา
อ่าลูกเสือสำรองยังไงกล้าข้ามไหมล่ะ
อยาก
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
เอออย่างนั้นก็รอคิวนี่รอคิวเดี๋ยวให้แถวนี้เสร็จใช่ไหม อ่ะก็มาลูกเสือสำรอง
ไม่จังไรอู้
เออใจเย็นๆวันนี้ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนั่นแหละอย่างน้อยก็ไปทีละคนสองคน
ไปแบบ
นะใจเย็นๆนะครับถ้าเรา เอ่อรีบร้อนหรือข้ามเยอะๆนี่อาจจะตกลงมาได้ นี่ครับลูกเสือสำรองป หนึ่งถึงป สาม อ่ะก็จะคละกันนะครับ แต่ป หนึ่งก็อยู่นู่นนะป หนึ่งป สองป สาม
เฮ้ยยาน
เเรามาดูนะครับฐานสุดท้ายฐานผจญภัยสุดท้ายนะครับฐาน ลำเลียงน้ำ นะก็คือใช้ลูกโป่ง
โอ้ยไหวแล้ว
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเข้าไปทานในบ้านเบิดระบอก
ไปทานไหนต่อเว้ย
เอาเราเล่นหมดหรือยัง อ่าหมดแล้วก็คือฐานนี้เป็นฐานสุดท้ายนั่นเองถ้าหมดแล้ว ก็ พักผ่อนรอปิดกองนั่นแหละรอปิดค่าย เออรอฟังสัญญาณนั่นแหละถ้าเราเล่นหมดแล้วก็ เออพักนะ พักไปพักผ่อนนะครับดื่มน้ำ เข้าห้องน้ำห้องท่าก็ว่ากันไป อ่ะอันนี้ก็ หมดทุกกลุ่มแล้วนะครับ ดูร่องรอยของน้ำนะครับ จากการแตกของลูกโป่งที่เราใส่มา
ได้ตั้งหลาย
เอาเอาหมู่สุดท้ายให้ทำความสะอาดบริเวณ
ยังบ่หอดมูจะถ่ายเด้อครู
ก่อนเด้อ ก่อนก่อน
นี่แหละชุดไทย
แต่สุดท้าย
เพราะนี่ไงสุดท้ายแล้วนี่เพราะว่าลูกโป่งเรามีมันหมดแล้วแสดงว่าหมด
ทำความสะอาดก่อน
จำกัดแล้วแหละมีแค่สี่กลุ่ม
ผมขอไปเอากระเป๋าอยู่
อาแถวตรง
สี่กลุ่ม
ตาถุงค้อน
ฟังก่อนอบรมทั้งหมดต้อง วันทยาวุฒิ
เก้าวันหนึ่งเก้า
กองประสงค์ขอขอบคุณครับ เรียกอาวุธ
ยังไม่ต้องขวาหันนะคะอ้าว หมู่ที่หนึ่งหมู่กระทิงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน เก็บลูกโป่งมาคนละสองลูก หมู่ที่สองก็เก็บลูกโป่ง อ่าหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองไปเก็บลูกโป่ง
อ่ะ นะครับกลุ่มสุดท้ายก็
หมู่ที่สาม
ต้องทำความสะอาด
หลัง
บริเวณฐานผจญภัยนะครับ เพื่อความสะอาด เหมือนเราไม่เคยได้มาจัดค่ายนะครับ เป็น
ถังขยะ
นิสัยของลูกเสือนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหน เราก็ต้องทำความสะอาดให้เหมือนกับเราไม่เคยมา
ถังขยะแล้วก็ไปข้างหน้า
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย วัดวัดดี